พ่อแลเนี่ยท่านเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีนะเพชรบุรีเราก็รู้อยู่ว่าเป็นเมืองของเขาก็กล่าวว่าเป็นเมืองของคนใจถึงนะฮะหลวงพ่อแลท่านก็เกิดที่บ้านลาดนะประวัติของท่านเนี่ยนะเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ท่านเนี่ยบวชอยู่กับหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองนะฮะหลวงพ่อเพลินเนี่ยตอนที่ท่านอยู่กับหลวงพ่อเพลินเนี่ยท่านก็เล่าว่าท่านก็ไม่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายนักนะก็ข้อวัดต่างๆเนี่ยก็เป็นบวชไปตามประเพณีนะก็กะว่าจะไม่ได้บวชไปตลอดแหละแล้วก็เดี๋ยวก็สึกนะปรากฏว่าด้วยดวงชะตาแล้วก็บุญของท่านนะบุญของหลวงพ่อแลนะครับก็ทำให้หลวงพ่อแลเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้สึกนะสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านก็ใฝ่หาในเรื่องของการปฏิบัติสมถภาวนา ซึ่งในเมืองเพชรขณะนั้นเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าพระคณาจารย์ที่มีบทบาทสำคัญในการขึ้นกรรมฐานให้กับหลวงพ่อแลหรือเราจะเรียกว่าการขึ้นเทียน การขึ้นเทียนเนี่ยนะครับก็คือการขึ้นกรรมฐานนั่นแหละนะครับพระเกจิอาจารย์ที่ผมพูดถึงก็คืออาจารย์หลวงพ่อแลก็คือหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงท่านแล้วเนี่ยทุกคนจะนึกถึงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องรางชนิดหนึ่งก็คือครั่งเหลือร้ายนะครั่งเนี่ยมันก็คือครั่งที่เป็นคล้ายๆเป็นยางเนี่ยยางไม้หรือคล้ายๆเป็นชันยาเรือเนี่ยนะครับลักษณะมันคล้ายๆกันแต่มันมันจะเกิดขึ้นที่ต้นไม้เนี่ยนะครับเอาไว้ในการพอกพวกตะกุ่งตะกรุดเนี่ยหลวงพ่อทองสุขท่านมีแล้วมีลูกอมเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห